มาถึงถ้ำมรกตแล้วพี่น้อง ถ้ำมรกตนี่อยู่อำเภอกุชินารายณ์เด้อพี่น้อง อยู่บ้านกุดหว้า อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ใกล้ๆบ้านยายใสนี่แหละจ้ะ ห่างจากตัวอำเภอกุชินารายณ์ก็ประมาณ สิบเอ็ด กิโลพี่น้อง ก็ถึงบ้านกุดหว้า ตำบลกุดหว้า อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้ำนี่สิเป็นถ้ำสมัยก่อนน่ะ ชาวบ้านสิเรียกว่า อ่า ถ้ำมรกตเลยพี่น้อง เป็นวัด วัดภูดานไห คำว่าภูก็คือภูเขาล่ะ ชาวบ้านเอิ้นเนาะพี่น้อง ดาน ดานนี่ก็เป็นพะลานหินพี่น้อง เป็นหินนั่นเองพี่น้อง ดานน่ะลานหิน ส่วนไหนั่น ไหนี่มันเกิดจากบ่อน้ำธรรมชาติ เป็นบ่อน่ะ เป็นบ่อน้ำนะพี่น้อง บ่อธรรมชาติที่เกิดจาก อ่า ฝนตกละเซาะลงมา มันเป็น เป็น เป็นหม่องเก็บน้ำนะพี่น้อง เป็นธรรมชาติ มีตั้งแต่หินพี่น้อง เข้าไปข้างในนี่งามงามพี่น้อง ถ้ำมรกต เข้าไปแล้วสิมีความรู้สึกเย็นเย็นพี่น้อง เย็นเข้าไป ความสวยงาม สิกำลังย่างเข้าไป ยายใสก็กำลังย่างเข้าไปนะพี่น้อง นั่นล่ะ เบิ่งมันมีแต่หินพี่น้อง มันเป็นภูเขาเล็กๆเตี้ยๆ ความเป็นมาน่ะก็คือ ก็สิมี อ่า พ่อแม่อาจารย์ ครูบาอาจารย์เพิ่นไปธุดงค์นะพี่น้อง นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยไปพ้อในในภูดานไหตัวนี้ล่ะพี่น้อง เป็นภูเขาเตี้ยๆแต่มันแห้งแล้งพี่น้อง สมัยก่อนเพิ่นว่า มันแห้งแล้ง น้ำก็บ่มี ไฟก็บ่มี ตอนเพิ่นธุดงค์น่ะ เพิ่นก็สิแบบว่าพงไอ้ไผ่หญ้าน่ะ มุงไผ่หญ้าเอานะพี่น้อง อ่า เพราะว่าเพิ่นมาจำพรรษาอยู่นี่ ชาวบ้านก็เลยฮู้ ตามที่เพิ่นเล่ามาเนาะ เพิ่นว่าพระอาจารย์ พระอาจารย์เพิ่นมาธุดงค์นะพี่น้อง นี่ล่ะ เพิ่นก็มาพ้อถ้ำ จากนั้นชาวบ้านก็รู้ ก็ได้ขึ้นมาทั้งภูล่ะพี่น้อง ที่นี่ก็ซอยกันสร้างจากหมู่บ้านเล็กๆนั่นล่ะพี่น้อง ก็สิมีช่างอยู่ในหมู่บ้านพี่น้อง ช่างเพิ่นว่าช่างสองพี่น้อง มาแกะสลัก แกะสลักรูปพระ รูปพระพุทธรูป สมัยก่อนบ่มีดอกพระ พระสักพระพุทธรูปสักองค์ก็บ่มีให้กราบให้ไหว้นะพี่น้อง เพิ่นก็เลยคิด อ่า แกะสลักหินเอานะพี่น้อง งามงามอยู่ในถ้ำนี่ก็ ก็มีทุกมื้อนี่เพิ่นก็แกะ เพิ่นให้ช่างแกะสลักให้หลายรูปเลยพี่น้อง หลายองค์หลายรูปเลย พระพุทธรูป เป็นปางนั่นปางนี่นะพี่น้อง งามงามเข้าไป เย็นก็เย็น มีความรู้สึกว่าเย็น แล้วเขาชาวชาวบ้านก็สิเรียกว่าถ้ำมรกต ยายใสอยู่อยู่ในอำเภอกุฉินารายณ์ก็เพิ่งได้มาเจอนี่ล่ะได้เพิ่งได้มาเที่ยวนี่ล่ะพี่น้อง มันเป็นแบบว่าพุทธพุทธสถานภูดานไหพี่น้องนี่ล่ะ เพิ่นเอิ้นชาวบ้านก็เอิ้นว่าถ้ำมรกต ปฏิบัติธรรมนี่ก็สงบ เป็นหม่องที่สงบ เงียบสงบดีพี่น้อง เหมาะสำหรับกับคนที่มักปฏิบัติ ปฏิบัติธรรม มานั่งฝึกสมาธิ มันเงียบนะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง องค์นี้เพิ่นก็แกะสลักเด้พี่น้อง เป็นหินนะพี่น้อง นี่ล่ะ มีพระรูปเดียว องค์เดียวที่เพิ่นเฮ็ดนะพี่น้อง เพิ่นร่วมมือกับชาวบ้านแน่นะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดขึ้นมานั่นล่ะร่วมแรงร่วมใจจากชาวบ้านเล็กๆในหมู่บ้านนั่นวันเถาะแต่ก่อนน่ะเพิ่นว่าแห้งแล้งน้ำก็บ่มีสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ มันบ่มีอั่นอ่าคลองน้ำผ่านนะพี่น้อง แห้งแล้ง ปีใดแห้งแล้งก็บ่ได้ดำข้าวดำนานั่นนะบ่ได้ดำนาเลย แห้งแล้งคัก ทุกมื้อนี้ก็รู้สึกว่าชุ่มชื้นเขียว แล้วก็มีน้ำนะพี่น้อง เพิ่นขุดขุดแบบขุดหินนะพี่น้องจนได้เจอน้ำนะบางทีเจอน้ำนั่นล่ะพอได้กักเก็บน้ำไว้ได้ใช้พอได้สรงน้ำนำพระสมัยก่อนเพิ่นอยู่หั่นเพิ่นธุดงค์มาเพิ่นก็บ่มีน้ำแม่นบ่ล่ะพี่น้อง แต่ก่อนได้เอาน้ำขึ้นไปเด้ พวกชาวบ้านก็ได้เอาน้ำขึ้นไปคันได้ขึ้นไปทางภูตรงนี้ จ้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ